เหตุรักมากเกินไปจนต้องขอเลิกแฟนหนุ่ม เปิดบ้านหญิงลี ศรีจุมพล เลิกร้องเพลงบั้นปลายหมกตัวอยู่รีสอร์ท ยี่สิบ ล้าน ถูกถามเรื่องความรักเจ้าตัวยอมรับว่ารักพังเพราะเราตัดสินใจหยุดให้ตัวเองรักเขา ให้เราหยุดคลั่งรักเขา หยุดความรักครั้งนี้ที่เราไม่มีความสุขยังรักมาก หยุดเพราะรักมาก หยุดเพราะรักเขามากเกินไป ต้องให้ตัวเองหยุดเดี๋ยวเราจะเป็นบ้าก่อน เสียบุคลิกภาพเกินไป เราจะไม่สบายวักไป ไม่น่ารัก เขาไม่ได้ขอเลิกคุณ แต่คุณไปขอเลิกเขา หญิงลีตอบว่า หนูไม่ขอเลิกก็ประกาศเลิกเลย เพราะการที่ขอเลิก สิบถึงยี่สิบ ครั้ง และเวลาเขามาง้อหนูก็จะคืนดี ใจอ่อนก็ประกาศเลิกเลย ให้ศักดิ์ศรีค้ำคอไม่สามารถจะกลับไปได้ ถ่มน้ำลายรดหน้าตัวเองไม่ได้ ต้องให้สังคมเป็นพยาน หญิงลีกล่าวว่าดีใจไม่เสียดายได้ชีวิตที่ดีขึ้นมาเราอยู่กับเขา ชีวิตเราไม่ดีหรอ ไม่ได้ดั่งใจเราคาดหวังในสิ่งที่อยากให้เหมือนวันแรก พอมีอะไรผิดหวังมีเรื่องการซ้ำซ้อนทำให้เราบั่นทอน เป็นจะล้มไม่สบายไปอีก มีเรื่องหน้าบูดเปิดพัดลมเบอร์สามออกรายการทีวีหญิงต้องสนุกขึ้นเวทีหญิงก็สนุกค่ะแฟนๆ พอเปลี่ยนรถขึ้นรถตู้เราก็คิดมาก ใจลอยกินข้าวก็ไม่ตักใส่ปากเป็นอัตโนมัติ ตอนนี้ไม่เครียดแล้วร่าเริงแจ่มใสดี บั้นปลายชีวิตกลับอีสาน หญิงลีทุ่มกว่า ยี่สิบ ล้าน สร้างรีสอร์ทที่บ้านเกิด นอกจากหญิงลี ศรีจุมพล จะเป็นนักร้องสาวลูกทุ่งที่มีคิวงานแน่นเอียดตลอดทั้งปีแล้ว ตอนนี้ก็หันมาลงทุนทำรีสอร์ทในเมืองบุรีรัมย์บ้านเกิด ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจที่ได้สร้างประโยชน์บนพื้นที่กว่า เจ็ด ไร่ โดยรีสอร์ทนี้ใช้ตังสร้างกว่า ยี่สิบ ล้าน หญิงลีเล่าว่า ใช้ตังสดทั้งหมดก็ไม่มีหนี้สิน แต่ตังก็หมดไปเยอะนะ เสร็จสมบูรณ์แล้วรอเอกสารเพื่อจะเปิดและแนะนำให้คนอื่นมาเที่ยว เข้าอยู่ได้ประมาณ สามสิบ ห้อง อีสานบ้านเฮา สบายๆ ไม่คาดหวังจะร่ำรวยหรือสำเร็จมากมาย เพราะมันอยู่เขตจังหวัด ประชากรไม่เยอะ พี่น้องคนทำงานไม่ได้ไร่ปอ ไร่มันเยอะ เน้นทำนา แต่มันนิ่ง เป็นบ้านพ่อบ้านแม่บ้านเกิดเลย ทำให้พ่อแม่มีรีสอร์ท ขาย บั้นปลายชีวิต จะกลับไปอยู่อีสานไม่ขอทำอะไรแล้ว ชีวิตนักร้องอะนะ มีธุรกิจของตัวเอง ถ้าไม่มีใครจ้างทำเราก็อยู่รีสอร์ท ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ